สอบเสร็จ ปิดเทอม สอบเสร็จ รีวิวขนมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาวก็จะมารีวิวขนมนะคะ จะเป็นลูกอมเยลลี่นะคะ ชื่อว่า Kasugai ค่ะ ถูกหรือเปล่าน้องดาวยังไม่รู้นะคะ ว่าแต่เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ทั้งหมดก็มีประมาณ 1 2 3 4 5 5 รสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นรสอะไรกันบ้าง รสแรกค่ะรสแอปเปิลค่ะรสที่2นะคะรสส้มค่ะรสที่3อันนี้น่าจะเป็นเลมอนนะคะรสที่4อันนี้น้องดาวคิดว่าน่าจะเป็นลิ้นจี่ค่ะรสที่5องุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันทีละรสเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะใส่จานให้ครบทุกรสเลยนะคะ เดี๋ยวพอแกะเสร็จแล้วเราก็จะมาชิมกันค่ะ ตอนนี้เราก็เทมารวมกันทุกๆรสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมทีละรสค่ะ เริ่มรสแรกค่ะ เป็นแอปเปิ้ลนะคะนี่รสชาติแอปเปิ้ลเลยค่ะ แต่มันจะเป็นเยลลี่นะคะ ไม่ใช่ลูกอม มันจะเหนียวๆนุ่มๆนะคะ อร่อยดีค่ะ รสอันที่สองค่ะ ส้มนะคะ กลิ่นก็ส้มค่ะ สวรรค์ <laughs> ส้มค่ะ น้องดาวลืมบอกไปน้องดาวซื้อมาจากงาน Kids Covery นะคะ ที่เมืองทองธานีค่ะรสที่3ค่ะ กลิ่นคล้ายๆอันนี้น้องดาวไม่รู้นะคะ ยังไม่แน่ใจคิดไม่ออกอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รู้แต่ว่าอร่อย งั้นเดี๋ยวเรามาชิมรสที่4กันเลยนะคะ รสที่4คิดค่ะคิดไม่ออกค่ะว่ารสอะไร แต่ไม่เป็นไรค่ะ รู้อย่างเดียวอร่อยมากค่ะ รสสุดท้าย นะคะรสองุ่นค่ะ เหมือนถั่วแดงเลยค่ะ ฉลากพวกนี้เขาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะน้องดาวก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นรสอะไรค่ะ รู้อย่างเดียวอร่อยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาตัดสินกันดีกว่า ว่ารสไหนจะอร่อยค่ะ ถ้ารสนี้น้องดาวขอตัดสินให้ ส้มละกันค่ะ เพราะว่ารสชาติของส้มมันเป็นรสชาติที่เหมือนที่สุดค่ะ เอาละค่ะน้องดาวก็ต้องขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเทปนี้น้องดาวต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe น้องดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> Love love ค่ะ บอก love love หน่อยสิ